นี่คือภาพของหญิงสาวทั้งหมดที่ถูกหลอกฆาตกรรม ก่อนที่จะเอาร่างกายของพวกเธอนั้นไปทำเป็นอาหารหมูไส้กรอกแล้วก็เยลลี่ เรื่องเนี่ยมันเกิดในปี 1990 นี่คือโฉมหน้าของโรเบิร์ตวิลเลียม ชายที่รับมรดกจากคุณพ่อคุณแม่เป็นฟาร์มหมูขนาดใหญ่ มูลค่าฟาร์มประมาณ 4 ล้านดอลลาร์ตอนนั้น ก่อนที่เขาจะต่อยอดด้วยการเอาพื้นที่บางส่วนของฟาร์มที่เหลือเนี่ยไปเปิดเป็นผับบาร์เพื่อให้คนนั้นเข้ามาเที่ยว จนทำให้เขานั้นกลายเป็นคนมีอิทธิพล มีชื่อเสียงในกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ตำรวจ เพราะทุกคนนั้นก็คือลูกค้าของเขาที่มาเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นตำรวจยศใหญ่ คนในการเมืองนักการเมืองทุกอย่างเนี่ยชอบมาเที่ยวที่ฟาร์มของเขามากๆ จนในปี 1995 มาถึงปี 2001 มันผ่านไป 6 ปีใช่ไหมวิลเลียมเนี่ยได้ลงมือหลอกผู้หญิงมาทรมานเพื่อความสะใจมาทำเป็นอาหารเนี่ยประมาณ 26 คนระหว่าง 6 ปีที่ผ่านมา แต่สุดท้ายคดีนี้ก็เกือบจะจบลง เพราะว่า1ใน 26 คนเนี่ยหนีไปได้แล้วก็ไปแจ้งตำรวจด้วย แต่ตำรวจที่เธอไปแจ้งเนี่ยกลับไม่เชื่อเธอซะงั้น เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นหญิงขายบริการและก็ยังมีประวัติเสพยาอีกด้วย สุดท้ายที่วิลเลียมถูกจับได้ในคดีที่เขาก่อเนี่ยเพราะว่ามีพลเมืองดีนั้นไปแจ้งความว่าที่ฟาร์มที่เขาเปิดอยู่เนี่ยมันเป็นแหล่งมั่วสุมมีอาวุธผิดกฎหมายไว้ในครอบครองมากมายเลย คุณตำรวจไปตรวจสอบดูดีดิตำรวจเนี่ยก็ออกหมายค้นเพื่อที่จะไปค้นดูให้มันแล้วๆแหละไม่ได้ตั้งใจไปจับหรือว่าไปค้นให้จริงจังเลย แต่พอตำรวจไปตรวจดูแล้วก็ไปค้นดูเนี่ยมันไม่ได้เจออาวุธที่ผิดกฎหมายแค่อย่างเดียวดิตอนนั้นหนักเลย เจอร่างกายของมนุษย์ชิ้นส่วนของมนุษย์เนี่ยที่ถูกแยกเนี่ยแล้วก็เอาทิ้งไว้ตามฟาร์มเนี่ยเต็มไปหมดพอวิลเลียมถูกจับหลักฐานมันมัดตัวเนี่ยเขาก็ไม่สามารถดิ้นได้ใช่ไหมวิลเลียมก็สารภาพทุกอย่างกับตำรวจว่าเขาเนี่ยได้หาเหยื่อที่เป็นหญิงขายบริการจริงๆ ก่อนที่จะจับพวกเธอมาทรมานแล้วก็แยกชิ้นส่วน เนื้อทั้งหมดของพวกเธอเนี่ยจะถูกแบ่งไปทำเป็นอาหารให้กับหมู บางส่วนก็จะถูกเอาไปทำเป็นไส้กรอกเพื่อส่งขายในแคนาดา สุดท้ายแล้วเขายังสารภาพกับตำรวจอีกว่าเหยื่อของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ 26 คนเว้ยทั้งหมดมันคือ 49 คนต่างหาก และสุดท้ายคดีนี้ก็ปิดจบลงด้วยศาลตัดสินให้วิลเลียมนั้นจำคุกตลอดชีวิต จนในปี 2024 ที่ผ่านมาวิลเลียมเนี่ยก็ได้เดสมอลเล่ขาคุกแล้วในอายุวัย 74 ปี